อันนี้หมวกกันน็อกอะไร
แล้วนะ เป็นหมวกกันน็อก สไตล์ touring ยี่ห้อ BILMOLA วัยรุ่นชอบใช้เพราะว่าราคามันอยู่ใน แบบ 2,000 กว่าบาทเนี้ย เป็นราคาวัยรุ่นนะ BILMOLA เป็นหมวกไอ้ touring แบบ ไปเที่ยวเนี่ยหมวกเปิดคางได้อะนน
อ๋อ
คัตเตอร์ไม่มี
ดึงเลยนะ
ดูเลยเนาะหนังไก่ นี่ไงครับอันนี้กล่องนอกนี่ไงครับ นี่ไงครับอันนี้กล่องอยู่นี่นะครับวันนี้แพ็คมาไม่ค่อยดีเหมือนร้านก่อนเนาะ
เอออ๋อคนละร้านใช่ไหม
ละ คนละร้านร้านที่แล้วมันแพ็คมายังดีเลย ยี่ห้อ BILMOLA อันนี้ไม่มีการกระแทกในร้านเนี่ยเนาะ
เออไม่มี
ร้านนู้นกันกระแทกหนาตึ๊บเลยตั้งสองชั้นนู่นทั้งในทั้งนอกเลยนะ
ไม่
จริงๆมันต้องให้ความสำคัญนะกับการขนส่งนี่ของราคา
ใช่
2,000 กว่าบาทก็โอเคอยู่นะ
ก็หลายบาทอยู่นะไม่
หมายความว่าเธอเขาจับโยนจับอะไรเนาะ ไอตัวกันกระแทกช่วยได้เยอะ
2,000
อันนี้ไม่มีเลยอะ
ตัวกันกระแทกไม่กี่บาท
ใช่อันนี้ไม่แพ็คมาให้เลยนู้นเขาใส่มันทั้งสองชั้นนะลูก บางร้านนะเขาใส่ กันกระแทกทั้งสองชั้นนะ อันนี้ไม่ใส่มาให้เลย แสดงว่าถ้าเกิดเขา
แล้วดูกล่องเกิงไม่เช็ดเลย
มา ขนส่งโยนเยินนี่เสร็จเลยนะ
เออ
ไม่มีการกระแทกมาเลยนะกล่องเนี่ยกล่องหลวมๆเนี่ยกุ๊ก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 เลย
ไม่มีอะไรเลยกล่อง การกระแทกก็ไม่มี
อัน นู้นกันกระแทกทั้งสองชั้นเนาะบางร้านเนาะ นี่นะครับ
น่าจะมีให้
ใช่ มันก็เกิดการเสียหายได้นะเชียวๆนี่ครับ อันนี้ถือว่าขนส่ง แพ็คของส่งมาถือว่าไม่ผ่านเนาะ
อืมร้านนั่นแหละ
ร้านอะร้านใช่ ร้านแพ็คของมาถือว่าไม่ผ่านเพราะว่าไม่มี safety เลยการกระทงกระแทก
2,000 กว่าบาทเงี้ยเนี่ย
นะเดี๋ยวดูอีกทีนะมัน 2,000 กว่า 2,000 กว่าใช่ 2,000 2,600ประมาณเนี้ย
อ๋อ
ส่งด้วยอ่ะ เดี๋ยว นี่อันนี้สั่งมาเป็นสีดำด้านจริงๆมันมีให้เลือกหลายสีนะ
อืม
นี่ สั่งมาให้แฟน เขาสั่งมาให้แฟนไซส์ นี่ไซส์เล็กหน่อย ไซส์ M ไซส์ M นี่เขาก็จะติ๊กมาแล้วเหมือนกันไซส์ M มันจะมีชิวประหลอด
อืม
ชิวประหลอดมาให้
อ๋ออันนี้เป็นประหลอดอันนี้ไม่มีข้างในใช่ไหม อ๋อมีข้างในด้วย
ไม่มีแว่น
มีแว่นมีแว่น โอ้โห
นี่อ๋ออยู่
ข้างในก็ดำข้างนอกเป็นประหลอดอีกมืดใหญ่เลยนะ
ตำแหน่งเดียวกันเลยอันนี้เป็นสายซ้อน
อ่า
อันนี้ตำแหน่ง น่าจะเป็นเปิดแว่นนะเปิดปิดแว่นเอาเลย
อ๋อ
เหมือนกันเอาเลยเปิดแว่น
อ๋อ
ปิดแว่น
ไม่เช็ดเลยนะ
ดูฝุ่นๆเลยเนาะ
ฝุ่น
เราแพ็คมาไม่ดีนะก่อนจะส่งน่าจะไอ้นี่หน่อยนะ
เออน่าจะทำความสะอาดซะหน่อย
มีช่องเปิดหลับลม นี่เปิดปิด ใช่ เปิดนี่เปิดลมเข้า
เปิดลมเข้า
ปิดตรงนี้ก็เหมือนกัน มีช่องลมอยู่ตรงนี้เปิดปิด ลมเข้าได้สองทางลมปากแบบนี้นี่ดูนวม สายเป็นสายนี่
สายเป็น
คลิปล็อก
คลิปล็อก
นะ อันนี้ก็จะไวเน้นแบบ
แกะง่าย
ใช่ปึ๊บ คลิปล็อกสะดวกเลย
ๆ
เนาะ BILMOLA นี่ตัวนี้จะเปิดค้างได้นะดู
ไหนลองเปิดค้างดิ
เขาว่าเปิดค้างได้นี่เห็นรอยอยู่ จับตรงไหนเอ่ยยังไม่รู้นี่ไงน่าจะเป็นตรงนี้นี่นี่ ปึ๊บเห็นไหม
อ่า
BILMOLA ตัวนี้ดันตรงนี้
เปิดไงเปิดไง
อันนี้ขึ้นก่อนตรงนี้ปึ๊บ
เอาต้องเอานั้นขึ้นก่อนใช่ไหม
ใช่มันติด น่าจะดันตรงนี้ปึ๊บนี่ไง ปึ๊บนี่
อ๋อ
เวลาไปเที่ยวเวลาเนี่ยคือมันทัวริงไง
อ่า
อยู่น้ำหรืออะไรฮะ
อ่า
เปิดมาดูดกินน้ำได้เลยอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เปิดคุยเปิดอะไรเนี่ย เห็นไหม
อย่างนี้ก็จะสะดวกกว่าไม่ต้องเอาหมวกออกใช่ไหม
อันนี้ก็มีที่เสียบแว่นด้วยเหมือนกันนะนี่ สำหรับคนใส่ตาสั้น เราใส่หมวกเนาะคือขาแว่นจะเข้าไปตรงนี้ไงน่าเรียนดูมา สำหรับคนใส่ตาสั้นเนาะแว่นสายตา
อ๋อเสียบแว่นเข้าไปได้
ขาแว่นเสียบไปแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกไง
อืม
มันมีที่เสียบขาแว่นด้วย ปึ๊บนี้เปิดคางได้ใส่ซ้อนหมวก ทัวริงผู้หญิงไปเที่ยวสบายๆนะ ปึ๊บ ก็เวลาลงก็กดลงให้มันล็อก เรียบร้อยเอง นะครับ
option อย่างอื่นไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มี เดี๋ยวดูกันนะก็ราคาเนี่ย
อันนี้สีดำด้านครับ
เปิดลิงก์ให้ดูป่ะดู นี่ใบเนี่ย
อันนี้ร้านเหรอ
อันนี้เลย อันนี้เป็นภาพพิเศษนะนี่ครับไว้แล้วเอาทางมาคือใบนี้
อันนี้ราคานี้เลยใช่ไหมราคาเท่าไหร่นะ
อันใบนี้เลยเนี่ย
เอามันมองไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนะ
อันนั้นทางตอนรถก็ได้แต่แล้วแต่
2,500 เหรอ
นะวันที่สั่งนะบางทีมันก็คาดเคลื่อนไปเรื่อย <laughs> มันสะท้อน
เออราคามันขึ้นขึ้นลงลงกันเนาะ
ใช่มีขึ้นลงลงหลักร้อย แล้วแต่ช่วงที่เราสั่งอะเนาะ
ก็โอเคสวยดีเนาะ
เออดีมี
ถือว่าหนักไหม
น้ำหนักเหรอ บอกอยู่นี่เขาบอกเนี่ยโดนเนี่ย
อันนี้ปะ
ก็ใช่นี่อันนี้นี่น้ำหนัก
อ๋ออันนี้ อ๋อน้ำหนักอันนี้
1,650 กรัมก็ หมวกราคานี้ก็จะหนักประมาณนี้แหละ
โอเค
เนี่ยจริงๆมีหลายสีมากเลยนะสวยด้วยนะ ถ้าเป็นสีเนี่ย
มันมีหลายสีไงอ๋อมีหลายลาย
มีหลายสีแต่ตัวนี้ที่สั่งมาคือดำด้าน นี่
มันชอบสีดำมั้งคนสั่ง
คุมโทน
อ๋อ
แฟนเขาใส่ดำด้านเหมือนกัน
เอาให้เข้ากับรถ
นี่ปึ๊บนี่มีหลายสีครับ ดำเงา ก็มี
โอเค
โอเค